ขี่จักรยานก่อนแล้วกัน มีรถก็ไม่ต้องขี่หรอก ขี่ทำไมรถ ขี่จักรยานนี่แหละดีละ บ่เปลืองน้ำมัน ใบขับขี่ สอบมากะ เอามาไว้เบิ่งซื่อๆ ต้องใช้มันดอก <laughs> เอามาไว้ประดับ So เห็นไหม เขาบ่ให้ไป แต่ฉันก็จะไป เพราะว่าทางกลับบ้านฉัน เจอ เฮ้ย นั่นเรือนข้อยอยู่หั้น มามามาฮอดบ้านเราแล้ว คิดหยังมากมาย So ฮอดแล้วตำจึก